โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาสอนวิธีการรับรางวัลนะครับผม อย่างแรกก็คือเข้าไปที่ลาเอ้ยเข้าไปที่ ยู อาร์ แอล นี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับผม นี่ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ยู อาร์ แอล ไว้ด้านล่างนะครับผม เพื่อที่ทุกคนจะได้เข้ากันได้นะ ดูตรงใน description นะครับผม โอเค หลังจากนั้นปุ๊บ กด login นะครับ login ในนี้ก็คือเชื่อถือได้แน่นอน ฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์ใส่อีเมลของเราเข้าไปนะครับผม อีเมล ไอ เอ็ม สามสิบ ที่เราล็อกอินเกมอ่ะ เราก็ใส่ password เข้าไปนะครับ กดเห็นด้วย แล้วก็กดล็อกอิน พอกดล็อกอินเสร็จ มันจะขึ้นมาเป็นตัวละครเลย มันเป็นชื่อตัวละครเลย เพราะอันนี้มันเป็นของเว็บ Official นะครับ ไว้ใจได้แน่นอนนะครับผม หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ เราก็มาตรงนี้นะครับ สกุลเงินดิจิตอลศูนย์นะครับ ตรงนี้เราจะสามารถกดรับรางวัลได้เลย ถ้าล็อกอินแล้วนะครับผม กดรับรางวัลได้สบายๆนะครับ ส่วนถ้าเราเติมเงินตามจำนวนเป้าหมายอีกมันก็จะได้รางวัลเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผม อ่า เนี่ยก็ตามที่มันเขียนเลยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆนะครับผม ที่จะได้รางวัลนะครับ ดูนะครับว่าล็อกอินเป็นยังไงนะครับ ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม